อยู่
อืมนึกน้องอ้อบ่ได้มีหยังบ่ล่ะบ่ได้มีธุระหยังบ่
บ่ได้มี
โอ้โทรลิ้นนำซื่อ
แม่น
ๆมีหยังน้อคิดฮอดบ่จึงโทรลิ้น
ไป ฮอดแล้วมึงดิ
ครับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมาพบว่าพอสาวนวลมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องก็อยู่เฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยกลับมานี่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็เห็นทางแม่น้องอ้อเพิ่นโทรมาพ่อแม่พี่น้องกับน้องอ้อเพิ่นเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าทางเพิ่นมีธุระหยังเนาะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าสาวนวลกับอ่ากับทีมงานก็บ่ได้ขึ้น ไปเจาะทางเพิ่นเฮิงพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยจั่งใดก็สาวนวลก็สิโทรโอ้ลมหรือว่าคุยกับเพิ่นจักนิดจักหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าย้านเพิ่นมีธุระอิหยังเนาะนำสาวนวลเนาะ จั่งใดก็ลุ้นกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นก็โทรมาดิถามหาถามข่าวประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวสาวนวลสิโทรหาเพิ่น อ้าวบ่ติดพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยลองอีกทีหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็สาวนวลก็สิโทรหา อ่า น้องอ้อเนาะเพราะว่าเพิ่นโทรมาพ่อแม่พี่น้องก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีธุระหยังเว้านำสาวนวลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จั่งใดก็สาวนวลก็สิโทรหาน้องอ้อก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าน้องอ้อนี่
โล
ฮัลโหลน้องอ้อ
นะ
สบายดี
สบายดี
อยู่ไสแหละเปิดกล้องแม่เลย
เขากำลังหุงข้าวได้สั่งมา
เจ้าก็เจ้าก็ตั้งกล้องไว้แหละเนาะ สบายดี เอฟ ซี
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปหนึ่งข่าวแป๊บหนึ่งนะ
โดยโดย อ่าน้องอ้อเพิ่นเป็นหนึ่งข่าวพ่อพี่น้อง คือดุแท้น้องอ้อ
มาแล้ว
มาแล้ว <laughs>
ตั้งข่าวก่อน
แม่เจ้าบ่อยู่วะล่ะ
แม่ออกหน้าได้สาวนวลเอ๋ย
โอ้
ข่าว
ยังเข้าร่มใช่แหละเบิ่งดูบ่อนตั้งฮะ ตั้งถืออยู่บ่ โอ้ จุจุทานบ่ล่ะ
แม่น
โอ้ จุทาน นี่ใช่เลย ติดอยู่บ่ล่ะไผฮะ
ติดติดติด
ติดอยู่
ติดอยู่
อืมเดี๋ยวน้องอ้อบ่ได้มีหยังบ่ล่ะบ่ได้มีธุระหยังบ่
บ่ได้มี
โอ้โทรลิ้นนำซื่อ
แม่น
อีหยังน้อคิดฮอดบ่จึงโทรลิ้น
ไป ฮอดแล้วเลย
<laughs> โอ้ยเนาะเฮิงเนี่ยบ่ได้ขึ้นไปแล้วล่ะเนาะ
แม่น
เป็นได้อันหลังคาเฮือนเจ้าฮอดไสแล้ว
ก็ มุงเลยนะ
มุงแล้ว มุงแล้วน้องอ้อ อ่าดุคักแท้เด้เนาะ โอ้
โอ๊ย
หลังหนึ่ง
เล่นมา
<laughs> จกข้าวเย็นใช่บ่
แม่น
อืม น้องอ้อเฮ็ดแบบนี้คุมื้อว่าซอยแม่ฮะ
แม่น
โอ้หนึ่งข้าว แม่แม่ออกไปยังนาน่ะล่ะ
ออกไปอันผูกแบ่กูกา
พ่อเจ้าได้ซะ
อีพ่อเฮ็ดห้องน้ำ
โอ้เฮ็ดห้องน้ำห้องน้ำไผห้องน้ำเจ้านะ
แม่น
อ้าวทางไรเด้
น้องหั้นเด้
โอ้ทางเฮือนเจ้าหั่นบ่
แม่น
อีด่าแล้วเด้
แล้วแล้ว
อืมน้องอ้อแล้วแล้วน้องอ้อไปไปเบิ่งดูฮะ ไปไปถ่ายกล้องหลังให้เอื้อยเบิ่งดูอยู่ไสล่ะหลังคาเฮือนฮอดไสได้งามบ่
โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจังเด้ ใน ในไสคือมืดคือมืดแท้ล่ะ
แป๊บ แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงก่อน
ยืนยืนยืนอยู่มุมโอ้ยหามุมจริงแจ้งแน่คือบ่เห็นชัด
โอเคจัดไป
<laughs> โอเคจัดไปว่าซั่น โอ้เนาะอ้าวมืดก็คืออยู่บาดนี้ อีด่าเฮ็ดกล้องหลังติ
กล้องล่างไม่ได้เองค่ะ
บ่มันคือมืดแท้ซะนะ มันคือมืด
อ๋อมันมีอีกทางหนึ่งเว้ย
มันมีทางแจ้งติ ใช่เนาะ โอ้
เห็นบ่ซัก
เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้เวียนเวียนเวียน
หาไปเบิ่งห้องน้ำบัดนี้เว้ย
ไปเบิ่งห้องน้ำไปเบิ่งดูใครเป็นคนขุด
อีพ่อ
โอ้พ่อเจ้าเป็นคนขุด โอ้ โอ้
นี่
โอ้ อิหยังน่ะขุดแล้วหรือว่าไหน
ขุดแล้ว
ๆใส่ท่อแล้ว
ยัง น่ะอีพ่อ
โอ้พ่อเจ้าแก้เสื้อใส่เลยบ่ <laughs> โอ้ โอ้ โอ้โอ้ คักคักคักงามหลาย พื้นหลังคาพ่อพี่น้อง หลังคาบ้านน้องอ้ออ้ามุงเรียบร้อย
ก็ยังงามเลยสาวนวลเอ้ย
งามบ่
ดีใจ
ดีใจแล้วเนาะ ใกล้สิหุ่มแล
แม่น้
วใกล้สิหุ่มแล้ว ตอนนี้สร้างเพิ่นเฮ็ดหยังซะล่ะ
กำลังตัดไม้ขึ้นไปทางเฮาก็บ่ฮู้
โอ้ ยังบ่ได้เอาดินเข้าบ่
ยัง
อืม น้องอ้อน้องอ้อ น้องอ้อทำอะไร น้องอ้อทำอะไรเห็นแต่ดวงตา <laughs> อ้าวงามแหละบัดนี้ <laughs> เออระวังไฟเข้าไหม้บนเข้าเจ้าเด้อ เออไปเบิกไฟอันบนเข้าเจ้า อืมอ้าวบัดนี้ใส่หมวกแล้วบัดนี้แอปเปิลแล้วบัดนี้ <laughs> อืมที่ใช้หลายสร้างเพิ่นเฮ็ดปอกๆนะเยื่องให้เอื้อยเบิ่งอยู่ อยู่ไสล่ะ เพิ่นตอกปอกๆหั้นใด
ไปดีสนวน
โดยสบายดี เห็นน้องอ้อโทรมาก็เลยว่าโทรลิ้นนำเพิ่น
ไปออกเวียกทางไหนบ่มานี่
บ่ได้ไปไสสร้างเอ้ยอยู่เรือน
ออกเวียกกับเราหรือว่ามันออกวะ
บ่ได้ไปนำเพิ่น เพิ่นไปอั่นเห็นอยู่อั่นเพิ่นเฮ็ดคลิปอันอิหยังแหละน้องพามีอั่นเอาอาจารย์บุญอยู่หั้นนะ เพิ่นสิทำเพลงเด้เพิ่นสิเอาเพลงใหม่แบบเกี่ยวกับชีวิตเพิ่น
บอกพอดีบ่
แม่นแม่น
มันสิมันสิอัดเพลงใหม่บ่
แม่น <laughs> เพิ่นสิหาอาชีพอันใหม่ใส่ตัวเองอีกแหละ เป็นได้ช่องสร้างผ่านและ
ยังไงยังไง
โอ้ผู้ติดตามเท่าไรได้
สี่ร้อยไป
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว ชั่วโมงเด้
ชั่วโมงนี่ยังหลายชั่วโมงนี่
โอ้ยังหลายเนาะ
โดย
อาสู่ต่อเรื่อยๆมื้อหนึ่งยังขี้ไล่ให้มันได้สองสามคลิปเด้อ
โดย
คือข่อยดีแน่นี่บ่ได้เอาคลิปลงกับมันอยากนั่งเลยเด้
ติดตามนี่เด้อ
จักชื่อจังไดพิมพ์เข้าก็บ่เห็นถ้าบ่เบิ่งใหม่อีกบ่จื้อ
ลุงอุ่นใจบ้านดอนเลย
ลุงอุ่นใจบ้านรอน
โดย
โอ้โดยโดยก็ฝาก เอฟ ซี ติดตามทางเพิ่นนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องก็เป็นอ่าสร้าง เฮ็ดบ้านน้องอ้อแหละเนาะเพิ่นก็ทำช่อง YouTube พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งอีกทีหนึ่ง
โดยโดย
มันยังชื่อยาวก็ได้พิมพ์มันบ่ถึงตัวหนึ่งมันก็ผิดพลาดคือว่าแหละมันเป็นช่องยังน้อยอยู่ ถ้าว่าช่องใหญ่นี่พิมพ์มัน ชื่อน้อยเดียวก็มันอยากครึ่งหนึ่งก็อยากเห็นได้ได
เอ๊ะเรื่องหัวเข่าบ่เอ๊ะหัวเข่าทำไมหมด
ใช้หัวเข่าเจ้าไผลูกอยู่บ่ล่ะ
เอ้ย เอ๊ะทางนู้น
โอ้หวดข้าวน้องอ้อ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ
เอ๊ะฉันว่าถึงข่าวแล้วบ่เนาะ
บ่ได้นึ่งข้าว
กินข้าวเย็น
แม่นแม่นกินข้าวเย็นล่ะเป็นคนขี้คร้านบ่นึ่งข้าว
เห็นบ่
<laughs> เจ้าเป็นคนรู้เจ้าน่ะกินข้าวร้อน
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานนี้ข่าวเขาพันไปหมด
อ้าวเฮ็ดจั่งใดไผไหม้หม้อ
เขามอจะล้างถ้วย
โอ้ล้างถ้วยมื้อนี้เด้ล้างแล้วบ่มื้อนี้คือเห็นถ้วยแวบๆๆอยู่กี้นี่
กะสิล้างอยู่
โอ
ถ้าข่าวสุกก็จะล้าง
้ บ่ อ้าวมันมันบ่เกี่ยวเด้กับข้าวสุกบัดเจ้าต้องอั่น ปะกล้องโทรศัพท์แล้วก็ล้างให้เบิ่งอยู่หาบ่ได้เคยเห็นน้องอ้อล้างถ้วยจักเทื่อ
ยันไพ่เป็นหัวฉันว่าเลย
แหมไปล้างอยู่ไสเดะ
ล้างอยู่เทิงเฮือนนี่แหละ
โอ้ใกล้หวดข้าวเจ้านั่นติ
แม่น
อืม
เดี๋ยวเขาไปตักน้ำขึ้นมาก็ได้
โดยโดย อีหล่าได้หยังกินแลงมื้อนี้
ได้กบ
โอ้ได้กบ
แม่น บ่เห็น
จะไปหิวน้ำบ่หั่นน่ะ
แม่
อ้าบ่อยู่ซื่อๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะความเป็นอยู่ของน้องอ้อเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดนี่เฮ็ดหั้นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย สาวนวลก็บ่เคยอันว่า แบบอยู่เบิ่งเพิ่นเนาะคือว่าอันสาวนวลไปนี่กับทีมงานนี่กับสาวลำพรน้องพามีเนาะก็แบบอ่าชั่วคราวหรือว่า เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้วแล้วก็พากันมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ชีวิตเพิ่นเนาะยามค่ำๆเพิ่นสินึ่งข้าวแล้วก็ ตักน้ำมาล้างถ้วยล้างบ่วงเนาะพ่อพี่น้องเนาะชีวิตประจำวันของน้องอ้อเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยถือว่าเพิ่นก็เป็นเด็กขยันหรือว่ารู้จักอ่าช่วยครอบครัวภาระของพ่อของแม่เนาะพี่น้องเนาะ โอ
มาแล้ว
้ เดี๋ยวลองเบิ่ง หิวมาแล้ว
ไอ้ที่เจอกันตอนนั้น
ใกล้สิเต็มแล้ว โอ้ เพราะว่าอันมีมีกระถางหนึ่งเนาะพี่น้องก็ที่อ่าผู้ใหญ่ใจดีนั่นแหละเนาะเป็นสะพานบุญไปให้เพิ่นนั่นแหละเนาะตอนนั้นนั่นแหละ เพิ่นก็สิใช้น้ำพ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ทางสร้างเพิ่นก็เฮ็ดปอกๆอยู่เนาะเสียงสนั่นพรั่นพืชพี่น้อง มาอีกแล้ว <laughs> เมื่อยบ่
ยังไงยังไงก็มาสองผูกก็เต็มแล้วสองนอนเอ้ย
โอ้ยเก่งแท้เนาะ อะ
ถ้าเขามีตาหัวนะ
<laughs> ไอ้ล่ะสิเฮ็ดหยังต่อบัดนี้น้องอ้อสิเฮ็ดหยังต่อ
ล้างถ้วยปัดงานเวียนบนนอนนึ่งข้าว
โอ้โดยโดย
เอาเก่งบ่สั่งมา
เก่งหลายเก่งหลายถือว่าเก่ง เสียงสร้างเพิ่นพี่น้องเนาะ โอ้ไปซะอีกเด้น้องอ้อเฮานี่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วอยู่ไสน้อบัดนี้ จ๊ะเอ
เต็มแล้ว
เต็มแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตักเออพอแล้วพอแล้ว
อืม สิล้างถ้วยบ่บัดนี้
แม่
โอ้น้องอ้อสิล้างถ้วย มีน้ำยาอยู่บ่ล่ะ
มีอยู่บ่หลาย อยากจะมาที่เบิร์ดเลยเนี่ย
น้ำยากวดน้อยนะ
แม่น
โอ้
ทุกหนึ่งตั้งเก้าพันหรือสิบพัน
เจ้าเจ้าต้องเอาอันน้ำใส่เด้ล่ะ เจ้าบ่แม่นเจ้าสิบีบน้ำสดๆเด้
มานำใส่มันจังได้เบิดได้ล่างลายมือเนาะ
แม่น ป๊าสำงามแท้เด้
เดี๋ยวไปล้างถ้วยกันเด้อ
โดย
เอ้า
ไปล้างถ้วย
เขาเห็นต่าง
<laughs>
นี่
เอาโอเคสะให้อีหล่าไปล้างถ้วยซะเด้อ
โอเค เดี๋ยวจะโทรหา
โดย โดย บ๊ายบาย สบายดี เอฟ ซี แน่
สวัสดี เอฟ ซี
โดย โดย เอาโอเค เจ้าเฮ็ดเวียกซะเด้อ บ๊ายบาย โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ น้องอ้อเพิ่นทักโทรมาลิ้นนำนำก็เห็นหลายสายที่บ่ได้รับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คิดว่าโอ้ยมีเวียกหยังน้อน้องอ้อนี่เนาะ ก็เลยว่าโทรหาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเพราะว่าทางสาวนวลก็บ่ได้ออกไปทางใดมื้อนี้ก็เนาะว่างเปล่าพ่อแม่พี่น้องอยู่เรือนอยู่ซานอ่าพักผ่อนคือว่าแหละถือว่าพักผ่อนเนาะแบบเอ่อคิดไปไสมันก็พ้นภาพแบบมืดๆครึ้มๆสาวนวลก็เลยบ่ได้ออกไปทางใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็แบบว่ายากแน่เนาะติดธุระพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอ่ะมีโอกาสหน้าก็สิได้ออกไปอยู่ดอกเนาะเพราะว่าหาเวลาเวลาอยู่พ่อพี่น้องสิออกไปทางใดก็ยากเนาะก่อนสิออกไปพ่อพี่น้องเอ้ยโดยจังใดก็อย่าลืมติดตามและก็ฝากกดแชร์กดไลค์ทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน เอฟ ซี เนาะที่ว่าอาจสิเป็นทางประเทศลาวหรือว่า เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะสาวนวลก็ฝากติดตามช่องและก็กดแชร์กดไลค์ให้ทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็สำหรับคลิปนี้เนาะทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากหรือว่าทุกๆคนไปก่อนพ่อแม่พี่น้องไว้พบไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี